สายลับตกใจรีบวิ่งไปอุ้มพล
พลร้องแง่แง่อูแวะอยากกิน อยากกินนม
สายลับ รีบ ไปหานมในตู้เย็น
จังหวะนั้นสายลับเปิดมาไม่เจอตู้เย็น
ฮะ
เอ้ยไม่เจอนมอยู่ในตู้เย็น
สายลับอุ้มพลออกจากบ้าน ไปมินิมาร์ท
อุ้มพลไปมินิมาร์ทระหว่างทางขับรถเจอมอเตอร์ไซค์ปาดหน้า ทำให้เบรกกระทันหัน
โอ้ยาวเลยทีนี้
แต่เล่นละ
สายลับ ตะโกนด่ามอไซค์ ในรถมีเด็กเว้ย
จังหวะนั้นคนร้องแง่แง่แง่อยากกินนมมัมมัมมัม
สายลับ โทรหาเพื่อน สายลับโทรหาเพื่อนถามวิธีให้เด็กเงียบ
โทรไปหาเพื่อนเพื่อนไม่รับ
เพื่อนไม่รับสายลับขับรถต่อไปหานม
ขับไปเรื่อยๆจังหวะนั้น น้ำมันหมดถัง
หมดเลยเหรอ
หมดเลย
โห สายลับจอดรถทิ้งไว้รีบวิ่ง เออ รีบวิ่งไป
หมดเวลาโดน
นี่แพ้ใช่ไหมเนี่ย ออนเอาอะไรออนเรื่องอะไร
อ้อนอะไรก็ได้ไงอ้อนอะไรก็ได้นี่นิ่งๆอยู่แล้ว
โอเค พลครับ พล พาไปข้างนอกหน่อยพาไปเที่ยวหน่อย
หืม หืม
พาไปเที่ยวหน่อยอยู่บ้านเบื่อ
อืม
พาไปเที่ยวหน่อยนะ เดี๋ยวแวะกินของอร่อยก็ได้
อืม
มีร้านขนมแนะนำ นะนะนะ
เสียงยังแข็งๆอยู่เลยเนาะแบบมัน
พลครับพาไปเที่ยวหน่อยครับ
อืม
เดี๋ยวแวะกินขนมแบบร้านเด็ดเลย นะ
อืม
ไปเที่ยวกันเถอะ
อืมพอยังนะ
อยู่บ้านเบื่อแล้ว
พอหรือยังนะ
ไปเที่ยวกัน
พอหรือยังดีนะ
นะ
ว่าไงทุกคนว่าไง
ไปเถอะ
ไหนนะพอยังครับพอยัง สมมติถ้าผมสบายใจนะยากเลยนะเออ
คนครับ ไปเที่ยวกัน
อืม
อยู่บ้านเบื่อแล้ว
อืม
นะ เดี๋ยวแบบแวะกินขนมแวะกินของอร่อยแวะกินข้าวเป็นคนเลี้ยงเอง
อ
แต่ว่าพลพาไปหืน่อย
มอืม
นะ
เรียกว่าแบบขอประโยคหวานๆที่สุดที่แบบคิดได้เลย หวานๆเลย
หวานๆเลยเหรอ น้ำตาล คาราเมลใส่หลับ
ข้างหลังนี่หลายโยกอะนะหลายโยกละ เอาหวานๆเลยแค่ประโยคเดียวหวานๆแค่
ไอ้หนูครับพาลุงออกไปข้างนอกหน่อยนะ ลุงอยู่บ้านไม่ไหวแล้ว
โอเคครับโอเคโอเคโอเคได้ครับ
จะขับรถไปเที่ยวด้วยกัน สายลับขี้เกียจขับรถเลยให้พลขับ
พลก็เลยขับพาสายลับไปเที่ยวที่ทะเล
สายลับบอกว่าร้อน ไม่อยากอยู่ทะเล
ไม่อยากอยู่ทะเลพลก็เลยพาไปเที่ยวที่คาเฟ่
สายลับ สั่งกาแฟ
แค่นี้
สายลับสั่งขนมกับกาแฟมาให้พล
โดยชื่อเมนูเป็นกาแฟส้มและขนมเค้ก แล้วเอามาให้ทั้งพลและสายลับกิน จังหวะนั้น ไปเจอคนหนึ่งเข้ามาหน้าคุ้นๆ
สายลับทัก แต่ว่าลืมชื่อเลยถามพลว่าใคร <laughs> เหงา
ก็เลยพลก็เลยทักไปว่าเอ้า พี่แบงค์พันธุ์ มาทำอะไรที่นี่เนี่ย
พี่แบงค์พันบอกว่า มาเที่ยวทะเล2 วันแล้ว
แล้วพลก็เลยทักไปว่าเอ้าไม่กลับไปทำงานเหรองานเยอะนะเนี่ยหนีเที่ยวได้ยังไง
พี่แบงค์พันบอกว่าลาพักร้อนอาทิตย์หนึ่ง อยู่เที่ยวด้วยกันปะล่ะ
แต่ว่า อยู่เที่ยวตอนนี้มาเที่ยวด้วยกัน แล้วก็เอ้าพี่เอสพี่ชอตไม่ว่าเหรอมาแอบมาทำงานไอ้มาเที่ยวเนี่ยไม่ทำงานเนี่ย
พี่แบงค์พันก็บอกว่าลาพักร้อนไง
ก็เอ้าพี่เอสพี่ชอตไม่น่าให้พักร้อนนะ มาได้ยังไงเนี่ย
พักได้เบื่อเด็ก12 คนเหนื่อย
<laughs> จังหวะนั้น <laughs> ก็เลย
โอเคโดนว่า มา
เจอช็อตเด็ก12คนนี่ยังไงดีวะ แต่งไม่ได้เลย
พี่แบงค์พันบอกความในใจ
สี่ท่าครับท่าที่หนึ่งนะครับ
ให้ท่านี้ได้อยู่เอาไปท่านี้ได้
ท่านี้ได้อยู่ สงสัยละท่าที่สี่นี่คือไม่ให้ผ่านแน่นอนท่าที่สอง
ไม่เอาไม่เอามัน feel มันเลเวลเท่าเมื่อกี้ ไม่นี่ตลกไป นี้ติดเท่ โอเคได้
อืมท่าที่สาม
ไม่เอา no โอเค
ท่าที่สี่
อืม